สวัสดีครับพี่น้อง ผมนายโยครับ บรรยากาศอ่า ยามสีค่ำๆครับพี่น้องห้าโมงกว่าๆครับ หลังจากอ่าวังเว้นนี้ไปเล่นน้ำเบาโทนครับไปเล่นเฮือนอีหลาครับพี่น้อง อ่า ก็ได้ถ่ายท่องท่านท่องแท้ มาให้พี่น้องเมืองครับ ถ่ายบริเวณบ้านอัปเดตว่า บ้านอีหลานั่น เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง ครับก็มีคลิปหนึ่ง อ่า ภาพอาจสิ ฉุกละหุกนิดนึงครับอาจสิ อ่าลายตาแหน่ ช่วงนโยยางนะครับ ที่แผ่นกล่องลงไปในพื้นนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้องให้เด้อครับ ตอนนี้นะโยอยู่คอกแพะครับทองเพิ่มกับอ่าทองอุไรครับอัปเดตอาการเพิ่นว่า อ่าขี้ไหลเพิ่นไข้แน่หรอบ่ครับสำหรับอ่า ทองเพิ่มครับพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่า อาการเพิ่นค่อนข้างสิดีขึ้นแล้วครับบ่เห็นขี้ไหลบ่เห็นขี้เหร่ครับพี่น้อง นายโยก็พยายามเอา เอาหญ้าที่มันบ่อ่อนนะครับออกสีแก่ๆแหน่จักหน่อยครับมาให้เพิ่นกินถ้ากินหญ้าอ่อนยามใดขี้ไหลยามนั้นครับพี่น้อง สำหรับทองท่านทองแท้ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงแฮงครับบ่าวโทนดูแลดีแฮงครับ ก็ขอบคุณสำหรับบ่าวโทน ป้าวันป้านางหรือแม้แต่ เสี่ยสร้างครับที่คอยผลักดันช่องผมอยู่ครับอยากให้ผู้มีคนติดตามหลายครับพี่น้องก็ขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงเด้อครับ ไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเรื่อยครับพี่น้อง อยู่บ่ไกลกันปานใดครับพี่น้องประมาณโลหนึ่งครับ มีแต่ความอบอุ่นเข้าไปหันเราก็บอกว่า เข้ามามาเล่นนำกันแล้วว่าครับเราต้อนรับดีแฮงครับพี่น้อง มีแต่ความฮักความอบอุ่นครับ บรรยากาศบ้านอีหลาก็อยู่กลางทุ่งครับโอ้ยบรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องแนมไปไสก็มีแต่สีเขียวๆครับ สบายอกสบายตาสบายใจครับพี่น้อง อันนี้หลากำลังแบบงามแบบใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง อ่านายโยเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เพิ่นว่าคิดฮอดทองเพิ่มกับทองอุไรเพิ่นว่า อาการเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นว่า นายโยก็เลยมาถ่ายอ่า ให้เพิ่นเบิ่งครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งครับกินหญ้าเก่งคือเก่าครับ หญ้า เป็นหญ้า แพงโกลาครับนี่เพิ่นกินอยู่นี่ครับ เอาแก่นิดนึงครับมาให้เพิ่นกิน อ่าเข้ากล้องหน่อยลูก พี่น้องอยากเห็นหน้าลูก นี่ครับกินเก่งคือเก่าครับพี่น้องแต่นายโยบ่ได้เอาออกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสำหรับ อ่าคอมเมนต์ให้กำลังใจนายโยเนาะครับ ช่องน้อยๆครับกำลังเฮ็ดใหม่ครับได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ขอบคุณสำหรับอ่าพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมมากครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่แต่ตอบบ่ทันครับพี่น้อง จั่งใดกะ เบิ่งโฆษณาให้นายโยนี่เด้อครับเพราะนายโยมีกำลังใจในการ อ่าเฮ็ดคลิป อ่า ครับ มีพี่น้องเข้ามาติดตามก็ถือว่าส่ำนี้ครับ หลายแล้วครับเกือบ ห้าพัน แล้วครับสำหรับอาทิตย์กว่าๆดีใจแรงครับพี่น้อง สีครึ้มๆครับคือฝนสิตกก็บ่ตกครับ ตกรินๆมื้อเช้าครับพี่น้อง อืม นี่ครับกำลังกินหญ้าครับพี่น้อง ทองเพิ่ม ทองอุไร มาลูก มา นะ จับหน่อยเร็ว มานี่ลูก อืม มา มา กำลังกินหญ้าครับพี่น้อง อาการดีขึ้นแล้วครับพี่น้องสำหรับอ่าทองเพิ่มครับ ทองอุไรบ่เป็นหยังครับแข็งแรงแฮงครับพี่น้อง บ่เคยเห็นขี้ไหลจักเทื่อเลยครับพี่น้อง หางเพิ่นหรือว่าขาเพิ่นก็อาจสิมีเปื้อนแหน่นิดหน่อยครับพี่น้อง ช่วงเพิ่นอ่าขี้ไหลนะครับ ครับพี่น้อง ห้าโมงกว่าๆครับพี่ตะเวนก็สิตกดินแล้วครับ เขาเขียวครับพี่น้อง แล่นไปซื้อนี่คือบ้านอีหลาเลยครับซื้อนี่ตรงเลยครับบ้านอีหลา แต่มันต้องไปทางแล่นไปหน้าบ้านผมก็เลี้ยวขวาครับแต่ไปทางถนน นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ห้าโมงกว่าๆครับพี่น้อง นี่คือด้านหน้าคอกครับ เป็นสาครับพี่น้อง เป็ดกำลังอาบน้ำครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่ดึกเป็ดลอยอยู่ กลางคืนก็ลอยอยู่เบิดคืนก็มีครับพี่น้อง เพิ่นบ่ฮู้จักหนาวดอกครับเป็ด กับบรรยากาศอยู่หน้าคอกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย นี่ครับพี่น้อง ปลานิ่นหลายอยู่ครับในสานี่ปลาคอปลาดุกก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ปลาซิวก็มีครับตาเราเอามองปลาซิวมาใส่ได้มีตัวใหญ่ๆครับหมกกินแซ่บแฮงครับพี่น้อง ม่วงโชคอันนั้นครับพี่น้อง หน่วยอยู่สูงพุ่นครับพูน วันนั้นก็เก็บไปฝากบ่าวโทนเพิ่นอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ ทองอุไร ครับพี่น้องทองอุไรครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ